แปลงนี้พี่กบก็เข้ามาคนเดียวนะครับ ก็อยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเนาะว่าทุเรียนแนวของอินทรีย์นะครับ ซึ่งเป็นแนวที่พี่กบสนใจกำลังสนใจอยู่ตอนนี้นะครับ ว่า ไม่ได้โฉบสารแล้วก็ไม่ได้ กักโศกเนี่ย สวยแค่ไหนนะได้ผลผลิต คือได้ผลลัพธ์อย่างน้อยนะคือมีดอกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพี่กบก็อยาก จะเก็บข้อมูลไว้นะครับ ซึ่งแปลงของพี่เจิดนะฮะ ก็จะยังมีน้ำอยู่ในคลองในร่องเนี้ยนะครับ อืม ทุเรียนใบสวยมากนะครับทุเรียนใบสวย อืมพาเพื่อนๆดูนะครับ ก็ชอบเรื่องของ การจัดการพื้นที่นะ ที่ เหมาะสมตามสภาพนะครับซึ่ง ต้นทุเรียนแบบ สวยจริงๆนะครับ อืม นะสวย นะครับใบเขียวสดชื่นนะครับ อืม ก็นะบางต้นที่ออกดอกก็ออกมาประมาณนี้แล้วนะครับเพื่อนๆอ่า จากที่พี่กบมองดูเนาะ ก็น่าจะมาทุกต้นนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีมาก่อนมาหลังเพราะของพี่เขาไม่ได้โฉบสารอย่างต้นนี้ก็ยังอย่างน้อยอยู่ แต่ใบอะไรต่างๆนะ เขียว งามมากนะเหมือนทุเรียนแบบ คือใช้ปุ๋ยเคมีแบบดีๆนี่เองนะครับ ต้นนี้ก็มีดอกมาแล้วต้นนู้นก็มีแดดมีดอกแล้วนะครับ ต้นนี้ยังน่าจะยังไม่มีมากนะมีน้อยน่าจะ มีน้อยอยู่ อืม ส่วนต้นนู้นก็มีดอกแล้วนะพี่ผมไม่ได้ข้ามไปนะครับ เดี๋ยวลองดูเข้าไปดูหน่อย มีเพื่อนๆถามว่า ทำงานยากไหมถ้าเป็นร่องแบบนี้นะ หลายคนที่ถามนะครับ ผมว่ามันก็ทำงานยากกว่าที่ธรรมดาอยู่แล้วครับ แต่เราพูดถึงความคุ้มค่าในการใช้ที่ดินที่เป็นพื้นที่ใครที่มีพื้นที่แบบนี้ เราสามารถปลูกทุเรียนได้แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วครับ เราอาจจะไม่ต้องเพอร์เฟกทุกเรื่องนะฮะ อะไรบางที ได้แค่แค่นี้เราก็พอใจแล้วทุเรียนพื้นที่สามารถปลูกทุเรียนได้ สมบูรณ์แบบนี้นะครับ นี่คือต้นใหญ่เขาต้นนี้ก็ใหญ่มากนะครับ ต้นดั้งเดิมเขานะครับ แล้วก็เนี่ย จริงๆเราอยากได้แบบนี้นะเพราะว่าทุเรียนมันแข็งแรงฮะ เพื่อน ต้นประมาณสี่ปีนะ อันนี้ยังไม่มานะครับ ต้นนี้ก็ยังไม่มา อืม อันนี้ยังไม่มาแขนงเต็มต้นเลยนะครับ อ่ะตรงนี้มาแล้ว ต้นนี้ก็พอต้นนะฮะต่อมาพอต้น ทางนี้ยังนะครับ อันนี้ต้นคู่ ปลูกทีด้วยปลูกใกล้มาก อืม แล้วมีดอกด้วยนะครับดอกมาแล้ว อืมต้นทางซ้ายดอกมาแล้วนะครับ